มหานรกทั้ง8ขุม มหานรกขุมที่1สัญญาชีวนรก สัญญาชีวนรก คือนรกที่ตายแล้วกลับฟื้น ธรรมดาแล้ว ผู้ตกนรกจะไม่มีวันตาย เมื่อคนใจบาปหยาบช้า เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น ตายไปตกนรกขุมนี้ซึ่งเป็นขุมนรกชั้นแรก จะถูกลงโทษต่างๆนานา ทุกข์ทรมานจนสิ้นใจ แล้วจะมีลมกรรมพัดมา ให้ฟื้นขึ้นมารับความทุกข์ทรมานอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสิ้นกรรม นรกขุมนี้ ยาวนานนาน500ปีนรก ซึ่ง1วันนรกขุมนี้เท่ากับ9ล้านปีมนุษย์ มหานรกขุมที่2กาลสุตตนรก กาลสุตตนรก แปลว่านรกที่ลงโทษตามเส้นด้ายดำ ในนรกนี้ นายยมบาลจะเอาเส้นด้ายดำมาตีเส้นบนร่างสัตว์นรก แล้วเอาอาวุธขวานเหล็กแดงมีคม มาหั่น ถาก ฟันร่างตามเส้นที่ตีไว้ เลื่อยตัดจนทรมานตายไป ก็ฟื้นขึ้นมีชีวิตร่างกายใหม่ เป็นอย่างนี้หมุนเวียนไปจนสิ้นกรรม สัตว์นรกมีอายุ 1,000 ปีนรก 1 วันในนรกเท่ากับ36ล้านปีมนุษย์ มหานรกขุมที่3สังคาตะนรก สังคาตะนรก แปลว่ามหานรกที่บดขยี้ร่างกายสัตว์ สัตว์นรกเหล่านี้ ทำกรรมหยาบช้าชอบทำร้ายทารุณเข็นฆ่าสัตว์เป็นประจำ ตายไปเกิดเป็นสัตว์นรกที่มีร่างกายวิปริตผิดเพี้ยน เช่น หัวเป็นหมู ตัวเป็นคน หรือเป็นไก่เป็นหมาเป็นควาย ในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยไฟแผดเผา มีภูเขาเหล็กแดงมหึมา คอยกลิ้งลงมาบดขยี้ร่างสัตว์นรกให้แหลกละเอียด แล้วกลับฟื้นอีกจนสิ้นกรรม สัตว์นรกมีอายุ 2,000 ปีนรก 1 วันนรกเท่ากับ145ล้านปีมนุษย์ มหานรกขุมที่ 4 โรรุวะนรก โรรุวะนรกเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวนครวญคราง เมื่อเป็นมนุษย์ใจบาป ชอบโกงที่ดิน ตัดสินความไม่ยุติธรรม ทรมานเผาสัตว์ สัตว์นรกจะต้องนอนคว่ำหน้าบนดอกบัวเหล็ก ที่มีกลีบใบคมกริบ เนื้อหนังจะถูกบาดจมเข้าไปตรึงไว้อย่างนั้น แล้วมีเปลวไฟลุกขึ้นมาเผาร่าง จึงเต็มไปด้วยเสียงร้องครวญคราง สัตว์นรกในขุมนี้อายุ 4,000 ปีนรก 1 วันนรกเท่ากับ 234 ล้านปีมนุษย์